สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เราก็มาเข้าสวนผักกันช่วงเย็นๆ อันนี้จะเป็นกรีนคอสนะครับ ใบสวยๆรากสวยๆเลยนะครับ ให้ดูน้ำดูราก เราก็มาสำรวจกันทุกๆเย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็น เรดโอ๊ก เรดโอ๊กเขาจะโตช้านะครับ นี่ จะช้ากว่าเพื่อนประมาณสัก นู่นแหละครับเจ็ดวัน ตรงนี้ก็ลง เพิ่งลงขึ้นมาใหม่ นะครับเพิ่งปลูกเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นกัน อันนี้ให้ดูต้นเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น กรีนโอ๊กนะครับเพิ่งได้ลง ย้ายจากอนุบาลสองมา อันนี้จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับกับ มินิคอสปนอยู่ตรงกลาง ของเราจะจริงๆแล้วจะใส่แค่หก นะครับแต่พอดีว่า ผักก็ อาจจะยังไม่พอก็จะเบียดกันสักหน่อย อันนี้ ต้นสวยๆเขียวๆกันนะครับ เปิดให้ดูรากอันนี้พร้อมเก็บได้แล้วนะครับตรงบริเวณนี้ก็มีแบ่งเก็บไปบ้างแล้ว รอคุณลูกค้านะครับมาเป็นเจ้าของกินผักสดๆเพื่อสุขภาพกัน ให้ดูรากนะครับสวยๆดกๆอย่างนี้เลย น้ำก็ใกล้จะแห้งพอดีครบรอบ ของ การปลูกแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่พอดี อันนี้จะเป็นเรดโอ๊กนะครับกำลังจะโตอันนี้ก็เป็นรุ่นหลังกันลงมาอีก ให้ดูรากของเขา นี่ก็โตโตสวยๆนะครับพร้อมเก็บได้แล้วนะครับกล่องนี้ ให้ดูความ อุดมสมบูรณ์ดูรากนะครับเขาได้กิน ธาตุอาหาร กินปุ๋ย เขียวๆกันเลย ครับ จะเป็นกรีนคอสกับฟิลเล่ ครับฟิลเล่อันนี้กินกับส้มตำนะครับสุดยอดเลยอันนี้ก็จะโตช้ากว่าเพื่อน ของเขาสี่สิบวันนี่ของอันนี้จะต้อง เกือบห้าสิบวันนะครับถึงจะเก็บได้ จะเป็น ใบจะ กรอบๆแข็งๆนะครับยิ่งได้แช่ตู้เย็นแล้วก็กินกับส้มตำหรือว่าเป็นน้ำพริก ปลาทูน้ำพริกปลากระป๋องอย่างเงี้ย สุดแสนจะอร่อย ให้ดูเทอร์โมช่วงเย็น อุณหภูมิสามสิบองศานะครับ ก็กำลังเย็นสบายช่วงเย็น มีลม ลมแรงทั้งวันนะครับสองสามวันมาแล้ว ลมแรงมากนะครับ นี่ เป็น แถวนี้ทั้งหมดจะเป็น ฟิลเล่นะครับ แล้วก็จะมีฟิลเล่คนละรุ่นกันนะครับนี่เรากำลังจะโต ขอดูราก น้ำ นะครับ สวยๆกันเลย ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับ ก็จะประสบปัญหา บางกล่องจะเป็นรากมาม่าเส้นมาม่าแต่อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่มีเลยรุ่นนี้ปลูก เมื่อก่อนจะเป็นที่เลดอ่าเป็นที่กรีนโอ๊กนะครับ จะมีอาการเป็นเส้นมาม่าในหน้าร้อน ครับ แต่เราก็ได้ทำการปรับปรุงนะครับแก้ไขตรงนี้จะเป็น กรีนคอร์ส กรีนคอร์สแบบสวยๆรากสวยๆกันเลยนะครับ กำลังโต สวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็กินกับส้มตำสุดแสนจะอร่อยนะครับใครได้ลอง แช่ตู้เย็นไว้กรอบๆกินกับส้มตำ อ่าเป็นน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลากระป๋องนะครับอร่อย เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับพาดูสวนชมสวนผักสลัดกัน ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้หรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยน ความรู้ ในการปลูกผักกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ตอบให้ทุกคำถามกันเลย เดี๋ยวฝากติดตามนะครับช่องเอาไว้เดี๋ยวจะอัพมาอัปเดตให้ดูกันเป็นประจำทุกๆวัน ครับความเขียวขจีสวยงามท่านใดที่เลือกงานมาก็จะได้มาดูสวยๆเขียวๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ